ใส่เสื้อให้น้องเหรอพีอ่ไทมินใส่เสื้อให้น้องเหรอคะเก่ง <ś siege> <cualquier> จังเลย โอเคค่ะอันนี้ชื่อไวก่ะโอเคค่ะคอันนี้ชื่อชื่อน้องไม่เห็นค่ะชื่อชื่อน้องบาชื่อน้องเบาชื่อน้องบาว่ะนนค่ะ,คะไหนคะเรียงเรียงให้ดูดิคะ มีกี่ตัวคะ3ตัวค่ะพี่เจเจอยากรู้มาดิเจเจอยากรู้ันเจเจอยากเจเจาไม่ให้ไปโรงเรียนจ้ะวันนี้มาทำอะไรครับ มาแนะนำน้องหมาสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับ <Đ ã S 1> ชื่ออะไรบ้างนีจ้าชื่ออะไรครับตัวนี้วูด้ดจ้าจ้าตัวต่อไปจ้านีจ้าชื่ออะไรตัวนี้นนนไอ้ด่างเหรอตัวต่อไปล่ะนีจ้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่อขาวจ้ามีกี่ตัว มีสัตว์เลี้ยงกี่ตัวครับตายตัวหลายตัวอืมครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับเปนน็นทหารค้ะอยากเป็นทหาร เราปอบปำมากเลยฉันยังไม่ได้ก um, ินเลยยังไม่เยอะเลยเลยไหมเลยไหมครับกินเป็ดด้วยครับเป็ดหรือกินเป็ดกินเป็ดด้วยครับไม่กินเป็ดต้องกินสัตว์แม่ไม่ยไม่กินเป็ดไม่กินไม่ได้ค่ะแม่ปอบป๋าเอ๋อกกินไหมไอ้จิ้มมาจะกินไหมเนี่ยกินเป็นเด็กดียังคะ เดือดทำไมคะบ้าวแค่นี้ก่อนเป็ดนี่หรอเป็ดใช่ลองกินดูก่ครับให้พอก็ไปซื้อมาใหม่กินเป็ดเลยนะครับเพนเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก หมูหมูหันมาส er uh ิห huh มู huh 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 แทม้โอ้โหโอ้โหกินหัวอกด้วยจ้าเนืียมมาครับเนี้ยครับไหนมนหมดกินก้าไหม แมาไปซื้อข้าวก่อนลวเื่มมอมกดไห์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ